สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอ้อนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ในเรื่องปัจจัยที่มีผลต่อการผลิตสินค้าและบริการ เราไปดูสไลด์ต่อไปเลยนะคะ ปัจจัยการผลิต ปัจจัยการผลิตหมายถึงทรัพยากรที่ใช้เพื่อการผลิตเป็นสินค้าและบริการ ในความหมายทางเศรษฐศาสตร์แบ่งปัจจัยการผลิตออกเป็นด้วยกัน 4 ประเภท 4 ประเภทหลักๆของเรามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ 1. ที่ดินและทรัพยากร 2. แรงงาน 3. ทุน 4. ผู้ประกอบการ เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปนะคะ ว่าความหมายของแต่ละชนิด 4 ประเภทนี้มีอะไรกันบ้าง 1. ที่ดินและทรัพยากร ที่ดินซึ่งใช้เป็นอาคาร เป็นโรงงานที่ทำการผลิต รวมถึงทรัพยากรที่อยู่ใต้ดินด้วย โดยผลตอบแทนของที่ดินได้แก่ค่าเช่า ไปดูต่อไปนะคะ 2. แรงงาน แรงงานหมายถึงความคิดและกำลังกายของมนุษย์ที่ได้นำไปใช้ในการผลิต โดยมีผลตอบแทนเป็นค่าจ้าง ต่อไปนะคะ 3. ทุน ทุนในความหมายทางเศรษฐศาสตร์หมายถึงสิ่งก่อสร้าง และเครื่องจักรเครื่องมือที่ใช้ในการผลิต ผลตอบแทนจากเงินทุนก็คือดอกเบี้ย นอกจากนี้ทุนยังแบ่งออกเป็น2ประเภท คือ เงินทุนกับสินค้าประเภททุน เงินทุนหมายถึงปริมาณเงินตราที่เจ้าของเงินนำไปซื้อวัตถุดิบ จ่ายค่าจ้าง ค่าเช่า และดอกเบี้ย ต่อมาสินค้าประเภททุน หมายถึงสิ่งก่อสร้าง รวมถึงเครื่องมือ เครื่องจักรที่ใช้ในการผลิตเป็นต้น 4. ผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการหมายถึงบุคคลที่สามารถนำปัจจัยการผลิตต่างๆ มาดำเนินการผลิตให้มีประสิทธิภาพที่สุด โดยอาศัยหลักและบริหารที่ดี การตัดสินใจจากข้อมูลอย่างรอบคอบ รวมถึงความรับผิดชอบ ผลตอบแทนก็คือกำไร อันนี้คือ 4 ปัจจัยหลักของเรานะคะ 4 ปัจจัยหลักของเราย้ำอีกครั้งหนึ่ง 4 ปัจจัยหลักในการผลิตสินค้าและบริการได้แก่ ทุน ทรัพยากร ที่ดิน แรงงานและผู้ประกอบการ อันนี้ก็คือ 4 ปัจจัยหลักนะคะ คราวนี้ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ใน 4 ปัจจัยหลักแล้ว เรามาดูใบงานที่ครูอ้อจะให้ในวันนี้ใบงานเป็นเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยที่มีผลต่อการผลิตสินค้าและบริการ คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างการผลิตสินค้าและบริการมา1ชนิด พร้อมทั้งระบุปัจจัยที่ใช้ในการผลิตสินค้าและบริการดังกล่าว ดังตัวอย่างหน้าจอเลยนะ นักเรียนที่ทำแล้วก็สามารถส่งกลับมาให้คุณครูตรวจได้ทางไลน์ทาง Facebook ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ ขอตัวไปก่อนนะ ไว้เจอกันคราวหน้า บ๊ายบายค่ะนักเรียน